การจัดอะไหล่เครื่องนะครับ มันก็มีหลายแบบหลายอย่างให้เราเลือก แล้วแต่เราชอบเนาะแต่ทีนี้วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับการจัดอะไหล่เครื่องของผมที่ลูกค้าสั่งมานะครับ อยากได้แบบไหนอะไรยังไง เราก็จัดให้นะครับตามที่ต้องการได้เลย นะครับสำหรับ วันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูว่าอะไรที่เพื่อนๆถามมานะครับ ทักมาว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้เป็น step แบบนี้นะครับ พี่ช่วยดูให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าไอ้ที่เพื่อนๆสั่งนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เครื่องที่1นะครับ เครื่องที่ 1 ก็จะเป็นตระกูลโตโยต้านะครับ รหัส 1KD นะครับ คันนี้ก็ เป็นลูกนะครับไซส์ 0.50 นะครับ พร้อมกับแหวนนะครับ NPR ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนเครื่องที่ 2 นะครับ เป็นตัว D-Max ตัว 1 1.9 นะครับ ตัวนี้ก็อัพอีกเหมือนกันนะครับอัพเป็นไซส์ 100 ก็คือลูกเป็น อิซุมิมาเล่นะครับ แหวนเป็น NPR ตัวญี่ปุ่นนะครับ ส่วนเครื่องที่ 3 นะครับ ก็เป็น Isuzu อีกเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นของพี่ใหญ่นะครับ CJJ ไซส์ 100 ก็คือลูกอิซุมิอีกเหมือนกันนะครับ แหวนก็ เป็น NPR ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือตามสูตรนะครับ สูตรนี้ก็ โอเคเลยนะครับ ส่วนเครื่องที่4ก็เป็น JJ อีกเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้อัพเป็นแค่ ไซส์ 0.50 นะฮะ นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ฮะ และที่ผมเคยบอกไปนะครับ ขาดซะไม่ได้เลยนะครับ ทำเครื่องยนต์แล้วนะครับ สปริงวาล์วก็ต้อง ทำด้วยนะครับ มันจะได้ balance กัน นะครับนี่ ก็มีทั้ง 1.9 วีโก้แล้วก็ D-Max เก่าแล้วก็ วีโก้นะครับสำหรับสปริงวาล์วนะครับ แต่งนะครับตัวนี้นะครับ หลักๆพื้นๆก็เท่านี้ครับผมนะครับ สั่งแบบไหนก็ได้แบบนั้นนะครับ ของทุกอย่างที่เพื่อนๆสั่งมาก็บอกมาเลยนะครับ อยากได้แบบนี้แบบนี้เลยครับ เราก็จะ ส่งให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ใครเห็นว่าคลิปผมมีความรู้ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ จะได้ทำคลิป การเลือกซื้ออะไรได้อย่างถูกวิธีและถูกต้องแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ